มีอยู่ครั้งหนึ่งครับเมื่อพระตถาคตหรือว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นั่งสนทนาธรรมกับพระอานนท์และก็มีช่วงหนึ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงทัศนะหรือความเห็นเกี่ยวกับโลกและจักรวาลซึ่งก็หมายถึงดาราศาสตร์หรือว่าจักรวาลที่รวมมนุษย์รวมโลกมนุษย์เข้าไปด้วยนั่นเองนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้ว่าพุทธศาสนานั้นไม่ใช่เป็นศาสนาเฉพาะที่ทำให้คนงมงายอยู่ในโลกนี้เท่านั้นแต่หมายถึงศาสนาหรือพระบรมศาสดาของเรานั้นถือว่าเป็นศาสดาโลกและจักรวาลจริงๆนะครับเรื่องนี้มีเล่าเอาไว้ใน จุลนีสูตรติกนิบาตอังคุตตรนิกายอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่18ครับเรามาดูครับว่าพระพุทธเจ้ากล่าวถึงจักรวาลว่าอย่างไรเรื่องนี้ความจริงแล้วน่าสนใจมากนะครับถ้าเราเอาไปพินิจพิเคราะห์เราก็จะรู้ว่าพระพุทธเจ้าของเรานั้นนี่มีความรู้ไม่ใช่เฉพาะ3โลกนะครับแต่ว่าตลอดทั้งจักรวาลเลยทีเดียว ดูก่อนอานนท์จักรวาลหนึ่งมีกำหนดเท่ากับโอกาสที่พระจันทร์พระอาทิตย์โคจรทั่วทิศสว่างไสวรุ่งโรจน์โลกมีอยู่พันจักรวาลในโลกพันจักรวาลนั้นมีพระจันทร์พันดวงมีพระอาทิตย์พันดวงมีขุมเขาสิเนรุมาศ1,001มีชมพูทวีป1,001มีอมรโคยานทวีป1,001มีอุตรกุรุทวีป1,001มีบุพ วิเทหทวีป1,001มีมหาสมุทร 4,000 มีท้าวมหาราช 4,000 มีเทวโลกชั้นจาตุมหาราชิกา1,001มีเทวโลกชั้นดาวดึงส์1,001มีเทวโลกชั้นยามา1,001มีเทวโลกชั้นดุสิต1,001มีเทวโลกชั้นนิมมานรดี1,001มีเทวโลกชั้นปรินิมมิตวสวัสดี1,001มีพรหมโลก1,001ดูก่อนอานนท์นี่เรียกว่าโลกธาตุอย่างเล็กมีพันจักรวาลโลกคูณโดยส่วนพันแห่งโลกธาตุอย่างเล็กซึ่งมีพันจักรวาลนั้นนี้เรียกว่าโลกธาตุอย่างกลางมีล้านจักรวาลโลกคูณด้วยพันแห่งโลกธาตุอย่างกลางมีล้านจักรวาลนั้นนี้เรียกว่าโลกธาตุอย่างใหญ่ประมาณแสนโกฏจักรวาลดูก่อนอานนท์ตถาคตเมื่อมุ่งหมายพึงทำโลกธาตุอย่างใหญ่ประมาณแสนโกฏจักรวาลให้รู้แจ้งได้ด้วยเสียงหรือทำให้รู้แจ้งได้เท่าที่มุ่งหมาย โอ้โห ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ฟังครับถ้าฟังแล้วจินตนาการตามไปด้วยหรือถ้าเรามีความรู้เรื่องโลกและจักรวาลเรื่องกาแล็กซี่เล็กกาแล็กซี่ใหญ่ หรือว่าเป็นหมื่นๆล้านล้านกาแล็กซี่เนี่ยที่ทางวิทยาศาสตร์เขาได้เรียนรู้กันเนี่ยนะครับ จากคำตอบหรือคำสนทนากับพระอานนท์แค่สั้นๆแค่นี้ ก็ทำให้เราได้รู้แล้วก็มีความมั่นใจว่าพระบรมศาสดาของเราเนี่ยมีความรู้ เรื่องโลกและจักรวาลเนี่ยไม่น้อยกว่าวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันเลย คำตอบหรือคำสนทนาที่ยกมาจากพระไตรปิฎกให้ทุกท่านได้ฟังนี้ เป็นคำกล่าว จากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า ที่กล่าวเอาไว้ 2,560 กว่าปีแล้วนะครับ ใครจะคิดว่าจนถึงปัจจุบันนี้วิทยาศาสตร์ที่ว่าเจริญเนี่ยก็ยังไม่สามารถยืนยันหรือยังไม่สามารถค้นพบจักรวาลเหล่านี้ได้ทั้งหมดนะครับนี่คือ เรื่องของพระพุทธเจ้า กับแนวคิดหรือความรู้เรื่องโลกและจักรวาล รวมทั้งดาราศาสตร์ที่บรรจุเอาไว้ในพระไตรปิฎกของเรา ใน ปัญญาพระมหาปัญญาธิคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มหาศาสดาเอกของโลกของเรานี้นะครับเอาละครับ ทั้งนี้ก็ทำให้ทุกท่านได้เกิดความมั่นอกมั่นใจว่าบรมศาสดาของเรานั้นเป็นผู้ที่มีความรู้หรือมีปัญญาที่หาประมาณมิได้จริงๆนะครับเพียงแต่ว่าเราจะสามารถเรียนรู้จากปัญญาของพระองค์ได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปนะครับความรู้ตามพระปัญญาธิคุณของพระพุทธเจ้านั้นยังมีอีกเยอะครับผมก็จะพยายาม หยิบยกอาจารย์เช้า Channel ก็พยายามจะทำคลิปมาเพื่อให้ท่านได้รู้ยาวบ้างสั้นบ้างก็สุดแล้วแต่เรื่องนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสำหรับผู้ที่กดติดตามแล้วขอให้ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยรุ่งเรืองรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะครับสวัสดีครับ